ขนมแม่เอ๋ยหวานหวานใครทานบ้างครับ หากใครอยากรับ เชิญครับขอเชิญทุกท่าน ขนมปลากริมไข่เต่าของผมหวานมัน
พี่ครับขนมปลากริมขายยังไงครับ
ถ้วยละยี่สิบครับ
ถ้วยละยี่สิบผมขอสองถ้วยครับ
ครับ
ผมอยู่ตลาดโบ๊เบ๊มาสามสิบกว่าปีผมเห็นพี่ตั้งแต่ตอนที่ผมสามสิบกว่าปีก่อนพี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาสี่สิบปีนี้แหละครับ
แล้วครับเมื่อก่อนพี่ขายยังไง
ขายตั้งแต่ถ้วยสองบาทอ่ะ
อืม
จงมาถึงยี่สิบบาท
อ่า
แต่ก่อนมะพร้าวมันโลละห้าบาทเอง
ครับแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมะพร้าวโลแปดสิบครับ
อ่า ผมจำพี่ได้เลยขนมของพี่เนี่ยอร่อย แล้วก็รสชาติเด็ดขาดมากๆที่ผมจำแม่นอย่างก็คือผมเห็นพี่อ่ะใส่เสื้อสูทอย่างเงี้ยขายมาตั้งแต่สมัยนู้น
ผมใส่ที่สูตรมาประมาณจะยี่สิบปีเนี่ย
แล้วครับ
ครับแต่ก่อนไม่ใส่
อ่าขอถามเหตุจูงใจหน่อยครับพี่
พอใส่เสื้อสูทเข้าไปมันก็ดูดีอย่างหนึ่ง
อ่า
หนึ่งดูดีสะอาดความสะอาด
อ่า
พอคนซื้อเขาก็แปลกตาอีกมองมาเห็นผมใส่สูทเขาก็อยากจะซื้อแล้วผมก็เปิดเพลงด้วยเพลงขนมปลากิมไก่เต่า
เพลงของครูสุพล
ครับ
อ่าแล้วผลตอบรับเป็นไงพี่
มันก็พอใช้ได้ครับแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ตามเศรษฐกิจนะครับ
โควิดมา
โควิดมาผมก็เรียบร้อยเลย <laughs> แต่ก่อนโอ้ผมขายวันวันหนึ่งโอ้
อื ม
แป๊บเข้าบ้านแล้วทุกวันนี้มืดเข้าบ้านทุกวันเข้าบ้านมืดทุกวัน
อ่า
มันไม่มีคนเราต้องวิ่งไกล
แล้ว แล้วถ้าผมอยากจะซื้อพี่เนี่ยพี่บอกได้ไหมครับขายวันไหนเวลาไหน
ผมจะหยุดจันทร์อังคารครับ
ครับ
ถ้าถ้าวันอังคารถ้าผมขายผมก็ไป บางโพบางซื่อไปนู่นอ่ะ
มีรอบวิ่งไหมครับว่าวันไหนวิ่งเส้นทางไหนพี่เล่าให้พวกเราฟังหน่อย
วันพุธผมจะมาเนี่ยมาโบเบเที่ยงสวนมะลิ
ครับ
เข้าวรจักรคลองถมเยาวราชครับวันพุธนะ
วันพุธจะวิ่งตามเส้นทางที่
เส้นทางนี้นะครับ
โบเบ้สวนมะลิ
ครับ
วรจักรคลองถมเยาวราช
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
ครับ ครับวันพฤหัสผมข้ามไปฝั่งโน้นน่ะลงปิ่นเกล้าไป โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ขายไปแถวจรัญสามแยกไปสายออกไปนู่นท่าพระออกไปวัดปากน้ำวัดมุนจันทร์ออกไปวงเวียนใหญ่
ครับ
ผมจะไปเที่ยงอยู่ไอคอนสยาม
แล้ววันศุกร์
วันศุกร์ผมมา ไปโรงพยาบาลวชิระตอนเช้า
ครับ
วชิระแล้วเข้าสี่ย่านบางกระบือราชวัตรออกมามาเที่ยงกทมแถวศาลเจ้าพ่อเสือนะเที่ยงกทมเสาชิงช้าเนี่ย
ครับ แล้ววันเสาร์ล่ะพี่
วันเสาร์ผมก็มาเนี่ยโบเบ้เนี่ย
ก็คือวันพุธกับวันเสาร์
ผมจะมาพุธกับวันเสาร์มาโบเบ้ไปเยาวราชนู่นแหละ
วิ่งรอบเมืองเหมือนเดิม
ครับ
นะครับโบเบอ่าตลาดมหานาคโบเบสวนมะลิวรจักรคลองถม
เออ ครับ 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 ครับ
เยาวราช อันนี้คือเส้นวันพุธกับวันเสาร์
ครับวันอาทิตย์ผมก็มาวัดบวรแต่เช้าคนซื้อใส่บาตรกันครับตลาดบางพูน่ะ
ครับ อ๋อ วัดบวร ตลาดบางลำพูอ่า มันอยู่ใกล้กัน
ครับอืมนั่นแล้วผมก็ขายไปนู่นสี่ย่านราชวัตรตัวตีกลับมามาเที่ยงกทมเหมือนกันเข้าบ้านหม้อเภารัตเมกาปากคลอง
อืม
มาโซนนี้ไง
ครับ
วันอาทิตย์มันจะมาอยู่โซนแถวโซนนี้
แล้วก็หยุดวันวันไหนนะพี่ วันหยุดของพี่
หยุดวันจันทร์ครับวันจันทร์อังคารครับถ้าหยุด
ก็หยุดกับวันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยผมหยุดแน่นอนวันจันทร์มัน
วันจันทร์และวันอังคารเป็นวันหยุด
ครับ
อ่า ถ้าลูกค้า
ถ้าลูกค้าสั่งผมก็ขายเหมือนเดิมแหละ
ถ้าลูกค้าอยากจะขอให้ไปออกงานพี่รับไหมครับ
รับทุกอย่างงานผมไปหมด
แล้วจะติดต่อไปที่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ไหน
เบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์แปดสี่สามสองแปด สามหกสี่หกครับ
โทรได้ตลอดเวลา
ครับตามป้ายมันจะมีเบอร์ขึ้นด้วยครับ
อ่า
ป้ายผม ครับ
แล้ว
ด้วย
สองถ้วยแต่ละถ้วยละสีนะคะอย่างละสี
แยกแยกกัน
ขอแยกก็จัดให้เหรอพี่
แยกได้เหมือนกันครับเดี๋ยวแยกตัวมันถึงบ้านค่อยไปผสมกันเอง ถึงคนจะแยก
อืม พี่มาทานบ่อยไหมครับ เจอบ่อยไหมเธอ
มันค่ะ
แล้วเป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
ติดใจอะไร
ความมัน
อืม ความมัน แล้วบุคลิกของพี่สังวาลล่ะครับ เป็นยังไง
โอเคค่ะ
ดึงดูดความรู้สึก โอ้ ใส่สูท
ใช่
พระเอกมาขายเอง
ค่ะเองมาขายเอง
พี่มีโอกาสทานพี่สังวาลมานานแค่ไหนแล้ว พอจำได้ไหมครับ กี่ปีละ ที่ได้รู้จักกัน
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีเนาะ
เจอแกก็ซื้อ
แต่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าจำไม่ได้ว่าวันนี้พี่จะวิ่งเส้นไหนโทรหาพี่ได้ใช่ไหมครับ
ครับโทรหาผม
โทรหาได้ว่าวันนี้ตอนนี้พี่อยู่ไหนละ
เอ้ยตอนนี้อยู่ไหนไหนส่วนมากเขาจะโทรหาตามซื้อแหละ
อ่า
อย่างก็มีแก๊ปเขาก็ให้แก๊ปมาเอา
โอ้
ก็แก๊ปแก๊ปไปส่ง
มีเดลิเวอรี่ มารับได้ด้วย
ครับเพราะว่าผมไปอยู่กับที่ผมขายไปเรื่อย
ครับ
ถ้าอยู่กับที่มันก็ไม่หมดทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยมีต้องวิ่งหาคนอย่างเดียวไปเรื่อยๆของผมแหละจนมันหมดหมดค่อยกลับไม่รู้ว่าจะหมดวันตอนไหนหมดตอนไหนก็กลับตอนนั้นน่ะนั่นแหละเราบ้านผมก็ขายไปตลอดแบบนี้ก็วิ่งขายไปเรื่อยตามลูกค้าของผม
ครับ อืม อืม
<laughs> ก็มีลูกค้า
และใต้นี้มีแก๊สไหมพี่
ไม่มีครับ
อ๋อ ก็คือตัวหม้อนี้
หม้อมันเก็บความร้อนได้ครับ
เก็บความร้อน
ครับมันจะความอุ่นความนั่นของมันมัน
นะ โอ้เนี่ยผมจับยังร้อนๆอยู่เลยยังอุ่น
อืมมัน
ยังร้อน
มันจะหมดความอุ่นความร้อนพร้อมกันกับขนมหมดพอดีแหละครับ
เหรอครับโอ้ก็คือหม้อดินนี่เก็บความร้อนได้นานหลายชั่วโมง
ครับ ครับ ไปถึงค่ำแหละครับ
เหรอครับ
ครับ ผมก็วิ่งขายของผมไปดิ
วันวันวันนี้มีความสุขมากครับได้ทานขนมปลากิมไข่เต่าเจ้าอร่อยพี่สังวานเจ้านี้ผมเห็นมานานนะครับตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมยังอยู่ที่ตลาดโบเบก็คิดถึงครับแล้วโชคดีครับที่วันนี้ขับผ่านพอดีเจอพี่สังวานขายพอดีเลยได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาฝากพวกเราก็พวกเราใครที่ผ่านไปผ่านมาในเส้นทางตามที่พี่พูดนะครับวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็แวะซื้อแวะนำไปทานไปเป็นของฝากคนที่เรารักได้ทานอาหารให้อร่อยทานขนมปลากิมให้อร่อย ขนมปลากิมพี่สังวานครับ นี่ปลากิมไข่เต่า นี่ เราก็เอาช้อนที่เขาให้มานะครับ เปิดแล้วก็ ปื๊ดตักขึ้นมาเลยครับนี่ ข้างบนจะเป็นกะทินะครับข้างล่างก็จะเป็นน้ำตาล ก็จะมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานรวมกันบางคนก็ชอบคนนะครับบางคนก็จะคนให้ผสมกันแต่ผมขอ ทานทีละครึ่งเพราะมันอร่อย จะเค็ม จะเค็มกะทิหรือจะหวานอร่อยทั้งคู่ครับ ขอทานแล้วนะครับ ปลากิมร้อนๆครับ แล้วตัวกะทิเนี่ยก็เข้มข้นมากหอมหวานมัน อร่อยมากเลยครับ อืม ปลากิมไข่เต่าคุณสังวาน อร่อยจริงๆ
ใครเจอผมอะได้ยินเสียงเพลงผมก็เรียกได้ครับขนมผมนี่รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ถ้าทานแล้วไม่ผิดหวังว่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนทานแค่นั้นครับเพราะผมขายขนมนี้ผมก็ทำมานานก็ปรับปรุงผมไปเรื่อยๆ ผมจะขายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ใคร เห็นผมขับรถผ่านไปผ่านมาโทรเรียกได้ครับ
เชิญครับขอเชิญ ขนมปลากริมไข่เต่าของผมหวานมัน